ๆนะฮะประจำเดือน เช่นการออกแบบชุดกีฬาสี น้องๆอยากออกแบบกันไหมเอ่ย ก็เดี๋ยว ช่วงประมาณเทอม2เราก็จะมีการส่งการโหวต การประกวดเสื้อกีฬาสีนะฮะน้องๆก็สามารถส่งมาได้ในเพจหรือว่า ทางช่องทางติดต่ออื่นๆก็ได้นะก็ ถ้าอยากได้นะก็เลือกพรรคพี่นะน้องเบอร์3พรรค New Gen นะครับ ก็ ต่อมานะก็จะเป็นนโยบายสุดท้ายของเรานะฮะน้องๆตั้งใจฟังกันดีๆนะอันสุดท้ายนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มกิจกรรมและด้านการแข่งขันทางด้านต่างๆนะครับ พี่รู้อยู่แล้วว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะแต่ว่าพรรคเรานี่สามารถเพิ่มไปได้อีกนะก็เราจะมีกิจกรรมการแข่งขันเกม e-sport อย่างจริงจังนะฮะ ครับ แล้วก็ เราก็จะจริงจังกับการแข่งขันกันมากขึ้นนะฮะก็จะมีของรางวัลมากมายให้นะฮะโอเค แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางด้านต่างๆนะฮะด้านบอร์ดเกมกีฬา ดนตรีอะไรต่างๆที่ก็จะมีการเพิ่มมาให้นะครับ ก็ พวกพี่พร้อมที่จะ support น้องๆกันทุกคนนะฮะก็ หากทุกคนมีข้อสงสัยก็สามารถทักเพจพรรค New Gen HRN หรือสแกน QR Code ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ครับผม ก็สุดท้ายนี้ที่ขอฝากพรรค New Gen เบอร์ 3 ไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณกล้าเลือกพวกพี่ก็กล้าทำนะครับ ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ พี่ทำให้น้องได้ทุกสิ่ง สิ่งไหนที่พี่ทำไม่ได้คือสิ่งที่พี่ไม่ได้ทำครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ